สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนครับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มาพร้อมน้องสาวคือเก่าครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อ้าวมื้อนี้บ่แม่นวันหยุดเนาะมากินข้าวอยู่บ้านพ่อบ้านน้องสาว มาพี่น้องมา มื้อนี้ว่าสิก้อยครับพี่น้องได้อันนี้มา ลูกเงาะจักจั่นหรือว่าตัวอ่อนตัวน้อยๆ ตัวตัวอ่อนๆของจักจั่นครับ เนี่ยเป็นตัวนางบ่ทันได้บ่ทันได้มีปีกมีหยังเอาของฝากจากจันทบุรีนะครับเจ๊หน่อยขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับสิให้บ่าวท้าวกินให้เบิ่งว่าซั่นเอามาพี่น้องมามาเบิ่งวิธีการก้อย ก้อยง่ายๆ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเครื่องปรุงก่อนมีหยังแหน่ พี่ หอมแดงครับพี่น้องหอมแดงซอย หอมชี แล้วก็บักม่วงก้อยใส่บักม่วงเด้อพี่น้อง กับหอมสะระแหน่ พี่พริกลูกโดดก็มีเอามากัดกับแกมกับผักกระโดนนำแซ่บๆโลดครับเครื่องก้อยก็บ่มีหยังหลายครับคือคือจังก้อยทั่วไปนี่น่ะอิหยังล่ะ
บักพริก
โอ้วัดยังมาคักแต่บักพริก โอ้จนล้นเลยบักพริกนี่
ล้น
มีชูรสข้าวคั่วพริกกับปลาแดกเอามา ปรุงให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ ใส่ชูรสใส่หยังลงไปก่อนก็ได้ครับพี่น้อง โอ้ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับตัวนี้ ใส่ข้าวคั่วตามลงไปครับพี่น้อง หอมข้าวคั่วนี่อิหยังก็แซ่บ ถ้าเป็นเมนูบ้านๆได้แหละสำหรับบ่าวท้าว <laughs> อ่า นี่ เอาอยู่ใต้อยู่ใต้ห่มไผ่ครับมื้อนี้บรรยากาศสิครึมๆแล้วก็เอาเอาจังหน่อยครับ โอ้หอมห่วยๆมาเลยปลาแดกนี่ นี่เบิ่งไกลๆก่อนพี่น้อง อืม คันบ่พอจังใส่อีกแล้วแล้วก็โคเลโคเล เข้าน้ำเข้าเนื้อ แล้วก็เอาบักม่วง เอาหอมลงไปนี่โอ้ย ง่ายๆครับเมนูนี่ ก่อนเฮาสิเอามาก้อยนี่เฮาเอาไปไปคั่วก่อนนะพี่น้อง สิคั่วก็ได้สิทอดก็ได้แล้วแต่ ได้มา เป็นเมนูที่ สองที่บ่าวท้าวเคยกินครับอันเงาะนี่ลูกเงาะจักจั่นนี่ เพราะว่าหยังปีกายนี่เทื่อนึงปีนี้เทื่อนึงเพิ่นว่าเมนูหายากได้กินปีละเทื่อว่าซั่นเอ้า ก็ลองเบิ่งครับพี่น้อง ก้อยลองเบิ่งอีกมันเป็นจังได สิแซ่บๆจวดๆลองเบิ่งบ่ เว้าก็สิว่าเว้าเนาะพี่น้องเนาะคือจังก้อยปลานี่แนมเบิ่งว่า อืม
ตอนบักม่วง
ตอนบักม่วง
<laughs> ทั้งตอนยาว
เมนูแห้งมื้อนี้ โอ้ แกงก็ได้มั้งนี่แกงใส่หน่อไม้ส้มบ่ แม่นบ่ แม่นบ่แกงใส่หน่อไม้ส้มได้อยู่มั้ง
แกงใส่หยังเพิ่นแกงใส่ผักหวานมะ
แกงใส่ผักหวานเนาะ
ผักหวานป่า
หน่อไม้ส้มผักหวาน ก็น่าจะได้อยู่ใส่เบิ่งซิมึงดู
ชิมมึงดู
อืม เอามึงดูพี่น้อง โอ้ยมัน บ่ทันนัวมั้ง อืมมัน เข้าไปได้ อืม ใส่อีก อืม อืม น้ำพ่อมันเป็นหนึ่งแห่ง มันดีขนาดพี่น้อง เพิ่นว่าเอามาทอดทอดกรอบกินกับ เมนูกับแกล้มใส่กับ สรทก็แซ่บเพิ่นว่าโอ้ ก็คือสิคักอยู่วะ
อ่า
นะเอาคือสิแซ่บแล้วล่ะพี่น้องไปแซ่บๆนำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คนครับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับมาพี่น้องมาเรียบร้อยแล้วก้อยเรียบร้อยเบิ่ง เคลียร์ <laughs> เคลียร์กองกองกันก่อน <laughs> โอ้ยว่าสิกลางมุ้งพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ให้พี่น้องเบิ่งกันหลายเติบได้อพี่น้อง นี่เมนูกับแกล้มเลยแต่ว่าสิกินกับข้าวครับมื้อนี้มาใส่กับข้าวเหนียวกินแกล้มข้าวนี่นะบ่แม่นเหล้าเด้อพี่น้องข้าว <laughs> กินข้าวเที่ยงกันจักหน่อยใส่กับผักกระโดนครับพี่น้องมื้อนี้แกล้มผักกระโดนได้ผักกระโดนมาหน่อยนึง เป็นเมนูแห้งจักหน่อยได้นี่ อืม ลองชิมเบิ่งมันเป็นมันๆครับพี่น้อง อืม อืม วันก้อยปลามันนี่ อืม รอบก่อน บ่าวท้าว ก้อยมันจะมีน้ำนำ รอบนี้แห้ง นั่น เอาเบิ้งอืม ตรวจเด้อพี่น้องเด้อ นี่คักบ่ เพิ่นคือมักมากวนดีแท้ บ่อยากจมให้พี่น้องฟังหรอก <laughs> เดี๋ยวพี่น้องสิว่าอีก อืมเขาก็ขันม่วนครับ อืม เป็นมันๆ อืม อ๋อ ผักบัวหัวนี่คือแห้งนะ โอ้ขึ้นดังฮิตเลย ถ้าเป็น โตดิบเพิ่นนี่ ใส่กับ เบิ่งมือ โอ้ยบ่ได้ ตักใส่จังจัดใส่โลดเนาะ <laughs> ขึ้นมามันมืดครับ อืม หลับตาฟังมันๆ <laughs> มึง ใส่น้ำก่อนหน่อยจังหน่อย มันก็จะเป็นที่ กลืนๆหน่อยจังหน่อย เอาเบิ้ง ที่เป็นกลืนๆยาก <laughs> บ่มีน้ำเลยพี่น้อง เป็นเมนูแห้ง บรรยากาศช่วงนี้มันมันเป็นแล้งๆเป็นแห้งๆเลยพี่น้อง โอ้ย กัดบักพริกเข้าไปก็ไอเลย ผักกระโดนซ้ำเนี่ย ใส่กับก้อยปลาเนี่ย เอา ก้อยจักจั่นก็แซ่บคือกันแหละ อืมอืม อยู่บ้านบ้านพ่อเฒ่าบ่มีเลยแมงวันครับมีอยู่มีน้อย ขนาดจุเนื้อวัน ว่ามันสิแบบ แมงวันหลายบ่มี อืม อืม คำน้อย โตโต ไข่หาห่างไข่บ่ อืมอืม ขึ้นดัง คันบ่กัดแก้มมันบ่แซ่บพี่น้อง บักพริกหน่วยหนึ่ง ต้องกัดแก้ม มันต้องแซ่บ อืม อืม กินกับข้าวห้องท้องแล้วแล้ว ใส่เป็นคือกับแกล้มมันนี่ มันดีครับ ของป่า เอาแต่ผักป่ามาครับมื้อนี้ บ่ได้เอาผักบ้าน ผักจากสวนใหญ่ก็บ่ได้เอามื้อนี้ อืมมันกัด แล้วขึ้นดังอยู่ อ่า อืม คำสุดท้ายแล้ว <laughs> อืม ได้ผลตัวเลยพี่น้องขอสดขออภัยด้วยครับเด้อ อืม อ้าวหลุดไปได้ <laughs> อืม ที่เปรี้ยวๆที่มันมัน สิบอกว่าคือกินอิหยังดีเนาะ คือกินด้วงแม่นบ่ ก็บ่คือ คนละรสชาติอยู่ สดคำใหญ่ๆมันๆเลย เบิดบ่เนาะบ่าวท้าวมัน <coughs> แห้งกินแห้งมัน แต่เราบอกว่าเอาไปทอดได้นะ ยาทอดแห้งกี่กรอบกว่านี้ กรอบๆมันๆแล้วอ่ะ ว่า ว่าสิใส่ให้หมดย่านบ่หมดอยู่พี่น้อง ไปแล้ว <laughs> มัน ใส่กับผักกระโดนอยู่ มันสิเป็นฝาดๆเข้ากัน บอกเลยว่าแซ่บอยู่ <laughs> กินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ด้นๆเลยครับจังเห็นบ่าวท้าวกินน้ำ อืมพูนพูนไปตอมพูนไป มองดักไป โอ้ กินน้ำก่อนจบคลิปพี่น้อง สุดเทื่อปิดคลิปแล้วบ่าวท้าวจังไปกินครับ ก็บางมื้อเอามานำบางมื้อก็บ่ได้เอามานำนะครับเอามื้อนี้ก็ แซ่บๆมันๆบ่หมดพี่น้องเหลือน้อยหนึ่ง มันสิเป็น มันๆกินกับผักกระโดนแล้วมันสิแบบฝาดๆเข้ากัน มันก็กลืนยากเด้บางเทื่อ นะครับจังว่าบ่าวท้าวเตรียมน้ำมานำย่านว่าแค้นเด้ใส่กับข้าวเหนียวแนวบ่มีน้ำเนาะ เตรียมมานำเอาจุบเจือครับพี่น้องเอา ดนๆนะครับจะได้กินปีละเทื่อเมนูหายากนะครับเขาเอิ้นว่า ลูกเงาะจักจั่นนะครับอันนี้บ่าวท้าวก็ฟังเพิ่นมาแต่ถ้า ทางบ้านบ่าวท้าวก็เอิ้นลูกจักจั่นเลยแล้วครับที่มันขึ้นจากดิน ที่มันกำลังลอกคราบนะครับบางตัวที่เป็นสีออกสี คล้ำๆดำๆนี่คือบ่ทันได้ลอกคราบเลยพี่น้องยังมีคราบติดอยู่นะครับเนี่ยเอาไปทอดมันสิกรอบนะครับเอาก็กินให้พี่น้องเบิ่งนะครับแล้วก็ขอบบุญขอบคุณนะครับ อัน ผู้เพิ่นฝากมาให้เนาะเจ๊หน่อยทางจันทบุรีนะครับเพิ่นว่าอยากให้บ่าวท้าวกินจัดให้เลยนะครับเด้อเอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมที่ไลค์ที่แชร์ที่ตอบคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มานะครับหลายๆคอมเมนต์และก็หลายๆอย่างที่พี่น้องขอบ่าวท้าวก็พยายามที่จัดให้พี่น้องนะครับสู่ขุสู่คนเนาะเอาคลิปนี้ก็ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับมักก็ได้ถือใจกับแจ้บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ